วิธีการทำ brand identity ง่ายๆ โดยใช้ Canva ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Corporate Identity หรือว่าแบรนด์ CI กันก่อนนะคะ ซึ่งแบรนด์ CI เนี่ยเขาก็จะออกแบบมาเพื่อเป็นอัตลักษณ์ขององค์กรของแบรนด์นั้นๆนะคะ เพื่อกำหนดวัตถุประสงค์ในการทำการตลาด เช่น เราจะใช้ฟอนต์อะไร จะใช้สีอะไร จะใช้ pattern อะไร อันนี้ก็คือตัวอย่างการออกแบบแบรนด์ CI เขาก็จะบอกไว้เลยในคัมภีร์นะคะว่าเราจะต้องมีวิธีการวางโลโก้อย่างไร รวมถึงเราจะใช้สีอะไรได้บ้างใน branding ของเรา รวมถึงฟอนต์ด้วยนะคะ ว่าเราจะใช้ฟอนต์อะไรในการทำสื่อนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการกำหนดเป้าหมายทิศทางของนักออกแบบกราฟิกดีไซน์ นักตัดต่อหรือการตลาดนะคะ เพื่อให้ใช้อย่างถูกต้องเนาะว่าควรจะใช้อย่างไรบ้างสำหรับตัวอย่างงาน CI นะคะ เราก็เอามาจากเว็บไซต์ Behance นะคะแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำแบรนด์ CI หรือว่าแบรนด์ Identity ใน Canva กันนะคะ อันดับแรกเข้ามาใน Canva แล้วก็ search คำว่า Brand Identity เลยค่ะ จากนั้นก็คลิกไปเลย เขาก็จะมีเทมเพลตมาให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีโลโก้เนี่ยก็สามารถเข้าไปออกแบบโลโก้ได้นะคะ ก็ค้นคำว่าโลโก้เลยแล้วก็ออกแบบโลโก้ของตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกเทมเพลตที่เราต้องการที่จะให้สร้าง Mood and Tone หรือว่าแบรนด์ CI ของเราได้เลยนะคะ เราเลือกเทมเพลตที่เราอยากได้แล้วก็คลิกเข้ามานะคะ แล้วก็ Customize this template เลยค่ะ ที่เราเลือกเทมเพลตนี้เพราะว่าองค์ประกอบค่อนข้างครบนะคะ คือเราจะต้องใส่โลโก้ของเราแล้วก็สีพื้นฐานของเราไปนะคะ รูป Mood and Tone เนาะแล้วก็ prototype ที่เราจะใช้นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างครบเนาะใน CI เบื้องต้นนะคะ ที่เราสามารถทำเองได้นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนสีเปลี่ยนโลโก้ให้เป็นแบรนด์ของเราเลยค่ะ และเมื่อเราเปลี่ยนเทมเพลตที่เราเลือกมาให้เป็นแบรนด์ Identity ของเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ใครที่เริ่มทำยังไม่ต้องซีเรียสนะคะว่าเอ๊ะ คนจะติดภาพจำเหล่านี้ของเราไปหรือเปล่า เมื่อเราเริ่มต้นสร้างแบรนด์แล้วนะคะ เราก็สามารถ rebrand ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ชอบสีนี้หรือไม่ชอบโลโก้นี้หรือไม่ชอบฟอนต์นี้นะคะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มสร้างแบรนด์ Identity ของเราก่อนอันดับแรก แล้วค่อยไปคิดถึงความ professional การทำ pattern นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะขออธิบายแบบเร็วๆนะคะ อันนี้ก็คือโลโก้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ palette สีที่เราจะใช้นะคะ ในการทำ artwork เนาะ ถ้าใครติดตามเราเนี่ยก็คงจะเห็นสีเหล่านี้ปรากฏอยู่บน artwork ของเราหรือว่าวิดีโอของเรานะคะ จากนั้นก็จะเป็นฟอนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นฟอนต์ฟรีจาก Google Font นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น artwork ของเราที่เราลงตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เราคิดว่าทุกคนทำงานชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะรู้ว่าใช้แบบนี้ แล้วก็เราจะต้องวาง pattern ของ artwork แบบนี้นะคะ อันนี้มันก็จะง่ายต่อการใช้แล้วก็สามารถคุม Mood and Tone ของเราได้ง่ายยิ่งขึ้น และเมื่อเรามี CI นะคะ Mood and Tone ของแบรนด์ของเราของโซเชียลมีเดียของเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ มันก็จะมีสีที่ไม่โดดไปกว่ากันมากนะคะ เพราะว่าเราก็จะใช้สีที่เรากำหนดเนี่ยวนๆไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย